ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเซลบิ๊กครับ เดี๋ยวเซลบิ๊กจะพามาลองครับผมเกียร์ 505E นะครับเกียร์ 12x12 ครับเดี๋ยวจะเป็นแบบใดครับเดี๋ยวมาชมไปพร้อมกันเลยนะครับ ครับผมห้องเก๋งก็จะประมาณนี้ครับ ห้องโดยสารเขาจะ รู้ๆแน่นอยนึงนะครับผมนะครับนี่พวกผ้ายาง เป็นพื้นนะครับพื้นยางจะหุ้มไปเบิดเลยนะครับ จะบ่เหมือนตัวธรรมดาถ้าตัวธรรมดาจะมีแค่ตรงนี้ครับ แต่พวกนี้จะบ่มีนะครับ นะครับเกียร์นะครับ ABC จะอยู่ด้านซ้ายครับ ABC อยู่ด้านซ้ายนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ อยู่ข้างพวงมาลัยนะครับนี่คือเกียร์ 12x12 นะครับ ส่วนเกียร์ หลักนะครับที่ให้เลือกนะครับก็มี1 2 3 4นะครับ ประมาณนี้ครับเอาเดี๋ยวพามาลองพร้อมกันครับรถที่บ่ได้เหยียบคลัตช์เป็นแบบใดนะครับเดี๋ยวไปพร้อมกันครับผม 505E ครับ นะครับ 505E ครับตัวนี้เป็น3สูบเทอร์โบนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับจะบ่มีเทอร์โบเป็น3สูบธรรมดานะครับ เกียร์นะครับ ตัวธรรมดาจะเป็น clutch shift นะครับ 9x3นะครับ เดินหน้า9ถอยหลัง3แต่ว่า 505E นะครับเกียร์ power reverser นะครับ จะเป็น เดินหน้า12นะครับถอยหลังกับ12นะครับเอาเดี๋ยวพามาเบิ่งครับ เดินหน้าถอยหลังเป็นแบบใดครับ บ่ได้เหยียบคลัตช์อีหลีบ่นะครับเดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมกันครับ เดี๋ยวเกียร์แรกนะครับ เกียร์ ABC เขาเลือกใส่เดี๋ยวผมเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับเหยียบคลัตช์ก่อนเดี๋ยวใส่เกียร์ B ก่อนเกียร์ B นะครับ แล้วก็เกียร์หลักนะครับขอใส่เป็นเกียร์หนึ่งนะครับเอาเกียร์2ก็ได้อ่ะเกียร์2นะครับ เดี๋ยวเด้อนะครับเบิ่งเท้าผมนะครับเด้อบ่ได้เหยียบครับ เห็นบ่ครับ สบายครับ ถอยหลังครับผม มันจะเร็วนะครับเร็วกว่าเกียร์ 9x3 อยู่นะครับจากที่เซลบิ๊กลองมึงแล้วนะครับก็มันจะเร็วกว่านะครับราคาคล่องตัวกว่า นะครับซึ่งราคาแตกต่างกันแน่นอนครับ แตกต่างกันแน่นอน เดี๋ยวลองถอยอีกนะครับ เบิ่งครับเบิ่งเท่าเด้อนี่ครับบ่ได้เหยียบคลัตช์ครับ ไปเลย ครับเดี๋ยวลองใส่เกียร์3มึงครับผมเกียร์3ใส่เป็น B3 ครับ เด้อครับผม นะครับเดินหน้าครับที่นี่ เร็วครับ อันนี้คือเกียร์ B3 ครับ ถอยหลังครับ นะครับเร็วครับคล่องโตแห้งเลยนะครับ มาปุ๊บไปครับ ก็ต้องเหยียบคลัตช์นะครับไปเลย สำหรับท่านใดนะครับที่มักความสะดวกสบายครับ มักราคาที่ บ่ได้โดดแห้งครับผมนะครับราคาอยู่ประมาณ900,000กว่าครับ แต่ว่า 505E ครับเป็นรถที่สเปคใหญ่ครับยางหน้าใหญ่ยางหลังใหญ่นะครับ เบิ่งครับอ้าวปึ๊บครับไปเลย โดยที่บ่ต้องหยุดรถนะครับโดยที่บ่ต้องหยุดรถนะครับนี่ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเพิ่นให้พี่เพิ่นมาลองไถอีกจักคลิปหนึ่งครับ เดี๋ยวลองไถเบิ่งก่อน ครับ เสียงก็จะคล้ายๆกันอยู่นะครับเสียงคล้ายๆ65เลย นะครับเหมือนกับ65แรงเลยนะครับเสียงนี่ เพราะว่าหยังครับเป็น3สูบเทอร์โบนะครับ เหมือนรุ่น65แรงนะครับแต่ว่าความพิเศษของเขาจะเป็นเกียร์อยู่ข้างพวงมาลัยนะครับ เป็นเกียร์12x12นะครับผม นะครับราคามันก็ต่างกันครับพี่น้องนะครับ สำหรับท่านใดที่มาสะดวกสบายครับแต่ว่าบ่ได้มักรถที่ ราคาสูงจนเกินไปนะครับแต่ว่ามักในคาบ55แรงนะครับแต่ว่าแรงมาครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แรงดีอยู่ นะครับ เป็น3สูบเทอร์โบเครื่อง 2,900 ซีซีครับเดี๋ยวให้พี่มาลองไถเบิ่งครับ ครับเดี๋ยวเสี่ยบิ๊กจะลองดันดินให้เบิ่งครับเดี๋ยวสิลองดันลองไถให้เบิ่งนะครับผม นะครับเดี๋ยวเสี่ยบิ๊กไปขับเองเลยนะครับเดี๋ยวให้น้องไถให้ครับ ครับผมนะครับ จากเซอร์วิกนะครับล่องไปแล้วนะครับผมถือว่าใช้ได้นะครับผมโอเคเลยนะครับ ท่านใดนะครับที่มาความสะดวกสบายครับผมจัดเลยครับ505E ครับเกียร์ 12x12 ครับผมโอเคครับผ่าน เดี๋ยวให้น้องนะครับลองเมืองก่อนนะครับ เพื่อเอาอีกจะขั้นครับผม <laughs> นะครับโอ้ครับดีครับดีนะครับ นะครับนี่ แห้งครับผมโอเคเลยนะครับ แบบว่าไม่ต้องเหยียบคลัตช์เลยก็ได้นะครับผมนี่ซับไปได้เลย นะครับน้องก็ยังคือกักอยู่เพราะ ว่าขับรถอยู่บ้านเหยียบคลัตช์อย่างเดียว <laughs> นะครับเหยียบคลัตช์อย่างเดียวนะครับแต่ว่าเขาเหยียบกระทนดีขึ้นครับ เขาเหยียบก็ดีนะครับ แต่ส่วนมากเขาก็บ่เหยียบนะครับถ้าเป็นรถสเปคแบบนี้แล้วนะครับหลายคน มาความสบายผมว่านะครับหลายคนที่มาความสบายนะครับ เดี๋ยวให้เมื่อการไถนะครับ ท่านใดที่มาความคล่องตัวนะครับหรือว่าความสะดวกสบายนี่ครับจัดเลยนะครับเซบิกแนะนำเลย50 55E นะครับ เกียร์ power reverser นะครับผม เสียงนิ่มๆครับตัวนี้นิ่มๆเลยนะครับ นิ่มขนาดเลย ดันดินงานนี่สบายครับแต่ว่าการออกตัวจากซ่าหน่อยนึงเพราะว่า มันเป็นเกียร์ torque เนาะนะครับมันก็ต้องรอรอบหน่อยนึงนะครับ แต่มันก็บ่เชิงว่าแบบว่า จนแบบบ่ออกตัวนะครับมันจะค่อยอืดออกไปนะครับเหมือนเกียร์ออโต้ครับเหมือนเกียร์ออโต้นะครับ สิว่าเกียร์ออโต้เลยก็ว่าได้นะครับผม ตัวนี้เป็น55E ก็จริงครับแต่ว่าเป็นเทอร์โบนะครับเป็นเทอร์โบ นะครับแรงบิดก็หลายกว่าตัวธรรมดาอยู่นะครับ แต่ตัวธรรมดากับแรงบิดก็อยู่ที่198นิวตันเมตรนะครับ ถ้าที่เซอร์วิสจำบ่ผิดนะครับแต่ว่าตัวนี้อยู่ที่200นะครับ205นะครับนิวตันเมตรนะครับถ้าเซอร์วิสจำผิดนะครับก็กราบขออภัยไปนำนะครับผมนะครับอันนี้ก็บ่มั่นใจคือกัน เอาครับผมเดี๋ยวลองให้น้องลองแค่3มือนะครับ เมื่อกี้แค่2อันนี้แค่3ครับเร็วๆเลย ให้เบิ่งครับผม ผ่านกลกิจครับน้ำหนักดีครับ ไถนี่เลิกเลย นะครับแต่ว่าไถหน้าน้ำนี่ผมว่าบ่ปานใด บ่ปานใดเพราะว่าหยังครับบ่ปานใดเพราะว่ามันสิหนักโพดนะครับถ้าเอาลงหน้าน้ำเขาก็ต้องย่อเอานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าดินแข็งๆนะครับหรือว่าหญ้าหลายๆนี่จัดเลยครับนี่รุ่นนี้ ไถดีครับ แต่ว่าผมว่าคือที่เป็นผู้ใดลงหน้าน้ำนะครับผมลงก็ลงส่วนหน่อยครับ พอทุกมือนี่ก็จะเป็นหน้าแห้งหมดแล้วล่ะ ครับเรื่องความคล่องตัวของเขานะครับ ตัวนี้ครับผม 505E เทอร์โบนะครับเกียร์ 12x12 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับแรงบิดจะอยู่ที่200นะครับ205 นิวตันเมตรนะครับ205 นิวตันเมตรนะครับ ถ้าตัวธรรมดาจะอยู่ที่198 นิวตันเมตรนะครับผม นะครับแต่ผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผมข้อมูลผิดพลาดมาเลยนะครับก็ขออภัย FC ไปนำนะครับผมนะครับ นะผมสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมเป็นเพื่อเป็นความรู้นะครับให้ FC แล้วก็ทั้งเซลล์บิ๊กพร้อมนะครับเพราะว่าผมก็จำบ่ได้คือกัน นะครับแต่ว่าคร่าวๆน่าจะประมาณนี้นะครับผมถ้าจำบ่ผิดนะครับ แรงบิดน่าจะประมาณนี้ โอเคประมาณนี้ละ ครับผมประมาณนี้ครับ คือบ่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับแล้วก็บ่ต้องหยุดรถนะครับเข้าเกียร์ได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับเซลบิ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนหากท่านใดนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์นะครับผมกด Subscribe กันนั่นเองนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อบ่พลาด คลิปใหม่ๆนะครับจากเซลบิ๊กนะครับผมนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนหากท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ จะได้รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์นะครับบ่ว่าจะเป็นรถน้อยรถใหญ่นะครับผมนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามเซลบิ๊กเอ็มเข้ามาได้เลยนะครับผมนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อน นะครับ เดี๋ยว ลืมให้เบอร์โทรตัวละ <laughs> นะครับสำหรับเบอร์โทรครับผมนะครับ เบอร์โทรนะครับ080นะครับ282นะครับ9258นะครับผมเบอร์โทรเซลบิ๊กเอ็มนะครับผม นะครับหรือว่าจะไลน์เติมตามเบอร์โทรเลยก็ได้นะครับผม คลิปนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วครับผมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ หากท่านไหนที่สนใจนะครับบ่ว่าจะเป็นรถไถหรือว่าอุปกรณ์นะครับผมต่างๆนะครับก็สามารถติดต่อเซลบิ๊กเข้ามาได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ